คน เดี๋ยวรอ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 
คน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 
แตกแล้วพวกมันต้องมีคนดิสเว้ยเราต้องมีคนดิสมัน
ผมอยู่สิบคนเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ต้องมีคนดิสมัน
ไม่อยู่
ใช่มีมีอยู่หน้าฐานเราด้วยเว้ยมีอยู่หน้าฐานเราด้วยมีอยู่หน้าฐานเราด้วย
เฮ้ยสู้ได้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 
ตายตายหมดแล้วกลับมานี่
ฮิวเหรอมึงฮิวให้เพื่อนเหรอมึงฮิวให้เพื่อนเหรอ เอออืมอืม
มีอยู่หน้าฐานด้วย กำลังกำลังกำลังตบหน้าฐานมันอยู่เว้ยเนี่ยมันมาหาเนี่ยเป็นเป็นสุยเมืองด้วยมั้ง
อืม
กดไม่ทันอ่ะ ครึ่งหลอดครึ่งหลอด ครึ่งหลอดครึ่งหลอดอืม
โอ้โหแม่ง กูตบฮิวอยู่อีพินมันยิงใส่กูรัวๆเลยอีดอก
ใช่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  เหมือนมันกระจายกันด้วยมันกระจายกันอยู่นะพวกมันก็กระจายกัน
หรือว่าเราเปลี่ยน หรือว่าเราเปลี่ยนไปเล่นพินกันทั้งตีไหม
ไม่ใช่
เออ
ก็ดิสดิสอยู่ดิสมันอยู่
เฮ้ยเราสู้ได้เราสู้ได้อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เราสู้ได้เว้ยเราสู้ได้เราสู้ได้เราต้องเราต้องเราต้องโถมเราต้องโถมเราต้องโถมเราต้อง
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
แต่เราแต่ว่ามีคนออกไปอีกแล้วอ่ะ
โถม ไม่ต้องกลัวมันมันออกไปตั้งหลักตีกูตีกู มันออกไปตั้งหลักเว้ย กูกระโดดต่อยแล้วอย่าแยกกันอ่ะคือต้องไปอยู่ที่แบบ
เอาดิวะเอาดิวะเออ
คือคือเราอย่าแยกกันเว้ยถ้าเราจะชนะเราอย่าแยกกันถ้าเราแยกกันเราจะแพ้เหมือนพวกมันอ่ะเห็นพวกมันไหมพวกมันจะอยู่เกาะกันเว้ยเราต้องวิ่งไปหาเพื่อนเว้ย
ใช่ เออถูกถูกถูก
ไม่งั้นเราจะแพ้ ไป เราเราอย่าแยกกันแบบคอยคอยล่างมันไปหาเพื่อน
เอาระฆังทองมาก่อนเดี๋ยวเอาระฆังทองมาก่อน
เอาดิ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 เออเอาดิเอาดิ
มันหายตัว
เอาดิวะเออ เฮ้ยเราต้องสู้กันแบบมีแผนดิวะอย่าเข้ามั่วดิเฮ้ย
ใช่อย่าเข้ามั่วเนี่ยตายละมันตบโมลิอยู่เห็นไหมเมื่อกี้สุยเมืองเมื่อกี้มันมันหลอยโมลิเว้ย
เดี๋ยวกูหาคนโมลี่ไม่เจอโมลี่
ใช่ใช่ใช่ไม่โมลิกูมันอยู่ข้างล่างมันมันกำลังไล่ฆ่าโมลิผมเลยไปช่วยฆ่า
เอาผมไม่ลง
ฮิวเหรอฮิวเหรอมึงฮิวให้เพื่อนเหรอนี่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 
ใช่ใช่ สุยเมืองสุยเมืองสุยเมืองมันด้วย
เออ
มันมัน
เออ
สุยเมืองมันจะคอยวิ่งรอบๆเว้ยเพื่อหาฮิวเราเว้ย เนี่ยผมก็เห็นมันอยู่ใช่สังเกต
เดี๋ยวมันล้วงผมแล้วอะไร
ใช่
อืมอืม
มันจะตายตัวหนึ่งแล้ว
เออแตกแตกมึงแตกแล้ว
มันมีตัวนี้นะ
หนีก่อนหนีก่อนเออรี skill รี skill
แต่มันต้องอยู่รวมๆกันอยู่รวมๆกันกับโมลิอ่ะ
เออ เออ
นี่ยัดไป
เออเออ
เออเดี๋ยวกูดิสเดี๋ยวกูดิสกูดิส
เวน
เออ
กูดิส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 
เออ
กูดิสแล้วกูดิสใช่
อยู่ใกล้ๆผมไปเว้ยเดี๋ยวมันจะ
เออ
ใช่ใช่
ล้วงผม
หมุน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 
กูดิสกู กำลังกำลังช่วยอยู่โมลิ
เออเออ
กูดิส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 
ผมบัฟแล้วบัฟบัฟบินบัฟบินให้แล้ว
เออ
กูดิสกูแข็ง
บัฟบินให้แล้ว
กูตึงกูตึงไว้กูตึง
กูโดดลงมาแล้วล่วงเลยมึงเอาดิ
กูตึงกูตึงเออเอาดิ
เออเอาดิ
เอาเ
เออ
มันล้วงผมเนี้ยล้วงผมเนี้ย
อา มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วยตอนนี้พินพินมันกัน
เออ เฮ้ยสู้ได้สู้ได้อย่าไปกลัวเออโจมตีอย่างนี้แหละเออบวกแบบนี้แหละ
แล้วเดี๋ยวผมไปที่ ใช่เดี๋ยวผมดิสมันมันดิสมันให้นี่ดิสมาแล้ว
เออ
อ่ะครึ่งหลอดแล้วมันหนีไปแล้ว หนีไปแล้วมันโดนครึ่งหลอดมันหนีไปแล้ว ตายแล้วมันจะแตกแล้วนั่นแตกแล้ว
มัน เออ
ผมผมตีให้
รวมรวมกลุ่มไว้รวมรวมกลุ่มไว้
มันขึงไว้มันขึงไว้มันขึงมันขึงมันตึงมันตึง
เอาดิเอาดิ
ไล่ผมแล้วเว้ยมาไล่ผม
ถึงถึงอ่ะถึงเออเออเอาดิวะ
มันตึงไว้มันตึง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 
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยคุณเทปอย่างเงียบไปคุณเทปคุณเทปไปไหนวะ
เมื่อกี้กูก็ตึงนะไอ้เหี้ยนี่จะตึงหมดเลยไอ้สัตว์เออเอาดิวะ
อยู่นี่ไงอยู่นี่ผมผมอยู่กับมันเนี่ยอยู่กับมันประมาณสองคนเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันกำลังจะล้วงโมลี่ไว้กูกูตีก่อนมันมีตัวล้วงกูอยู่กูตีก่อนมันเป็นสุยมึงมันเป็นสุยมึงอ่ะตีก่อนมันมี
เอาเลยผมบัฟแล้วบัฟบินแล้วบัฟบินแล้วเอาเลย
ไม่ไม่ได้เหี้ยตายแตก แตกแตก
ไอ้สัตว์มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ถ้ามันล้วงข้างหลังเราเราต้องอยู่ใกล้กันเว้ยเราต้องอยู่ใกล้กันเว้ย
เออจะไปไหน มึงจะไปไหนแตกแตกมึงแตก
มันล้วงผมอยู่แล้วไอ้เนี่ย
เราต้องอยู่ใกล้ ไหนวะเราต้องอยู่ใกล้กันเว้ย เดี๋ยวผมสาดให้ สาด skill ให้ อย่าเข้าไปนะแต่ว่า คือสาดแล้วอย่าเข้าไปนะ คือเข้าไปแล้วแตกมันน่าจะลุมโมลิอยู่มองไม่ทันเนี่ย
แตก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 
นะต่อต่อต่อยถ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 อย ถอยถอยมันมีแท้งด้วยวะมันมีแท้งสองคนเหรอมันเป็นหมัดสองคนนะรู้สึก
เอาดิเอาดิเอาดิ
อ่ะ
เอาดิ
ตีไปก่อน
เอาดิ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโมลิฮิวกูอยู่มันเป็นหมัดมันเป็นหมัดเว้ย
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
มันเป็นหมัดมันเป็นใช้มันใช้หมัดใช้หมัดใช้ท่าหมัด
โอ้ยถอยก่อน เอา
มันดันมามันดันมาโอ้เชี่ย แตกไม่ทัน
อืมอืมอืม
เราต้องไปพร้อมกันอ่ะเราต้องไปพร้อมกัน เราอย่าอย่าไปทีละคนเดี๋ยวไม่ต้องไปสนบอทเว้ย รู้สึกว่าแต้มมันจะนำเจ็ดร้อยนะตอนนี้
เออ
ไม่ต้องไปสนบอทนี่นี่ผมเห็นผมเห็น
มึงตบคุณมอลลี่เหรอกูเห็นนะกูเห็นนะเอาดิเอาดิเอาดิเออ
ใช่ ใช่ผมเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยว
เออ
ไม่ตีผมอยู่เว้ย
กูสาดให้ กูสาดให้กูสาดให้กูสาดให้เข้าบวกแล้วเข้าบวกแล้ว เข้าบวกแล้ว
มันลุมผมอยู่
ไหนวะโบลิโบลิต้องทำเซตถึงเว้ย
เนี่ยอยู่รวมอยู่สามตัวเนี่ย
ได้ช่วยแล้วหนึ่งช่วยแล้วหนึ่ง
มาตามคุณมอลลี่ดูเลย
แล้วโบลิอยู่ไหนวะ
มึงตามคุณมอลลี่นะ
กูถามว่าโบลิอยู่ไหน
อยู่ อยู่ขอบที่ตีอยู่ขอบเนี่ย
เออ เอาดิวะเออเหี้ย
โบลิอยู่ไหนวะเออ
โมลี่ไม่ต้องห่วงผมตายคู่กับโมลี่เลย
ไม่มันอยู่กับที่ผมด้วยเว้ย ตอนนี้เหมือนเราแต่ต่างคนต่างอยู่เว้ยอยู่ไหนวะแต่ว่าเห็นอยู่พวกมันแบบปิ่มปิ่มอยู่เว้ยต้องต้องดิส
เฮ้ยหนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
ไหนไหนไหน
ได้ได้เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยัดยัด
ทอง
อ่ะดิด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 
อะไรนี่อะไรนี่มึงจะเอากูหนึ่งหนึ่งใช่ไหมมึงจะเอากูหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ดิด ดิด ใช่ใช่ใช่ มันจะเอามึงหนึ่งหนึ่งเว้ย เนี่ยมันมันมันกระโดดไปที่โมลิเว้ยมันจะกระโดดไปที่โมลิอ่ะ ดิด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 มันอยู่ดิดมันอยู่ มันแกล้งตายหรือเปล่าวะทำไมตัวมันนอนวะ ดีดิ
เอาดิ
นี่นี่นี่
ฮิวเหรอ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 
นี่นี่ ตัวมันนอนกูดิดกูดิดให้เดี๋ยวกูดิดให้มันฮิวสู้เดี๋ยวกูดิดให้
ฮิวเหรอฮิวเหรอ ฮิวเหรอฮิวเหรอฮิวเหรอเอาดิ
ใช่ ใช่มันฮิวให้เดี๋ยวกูดิดให้กูดิดให้มันฮิวสู้เดี๋ยวกูดิดให้บูตึงมันบูตึงมันบูตึงมันยิงบูตึงอยู่
บูตึงอ่ะบูตึงอ่ะ
ใช่กูดิดให้กูดิดให้
มึงแล้วกูบูอะไรกูบูลิ้มนู้เว้ยเอาเอาเอา
ใช่ มึงอะไรนะ บูบูลิมเหรอ
เอาดิวะเออเอาดิวะแตกเลยเว้ยเอา
มัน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 จะแตกตัวนึงแล้วแตกตัวนึงแล้วนี่ฮิวมันแตก้อ่ะ
โอ ย
กูตามมาอยู่
กูโดนพินยิงรวยเสร็จ
ใช่มันจะมีพินตัวโหดไหม
เฮ้ยสามพันเก้าแล้ว
ตีอยู่ตีอยู่
ต่างกันสองร้อยต่างกันสองร้อยต่างกันสองร้อย
คังทองให้ละคังทองให้
แต่แต่สองร้อยไหนเหี้ยกูกำลังตีอยู่ไอ้เหี้ยแตกไอ้สัส
เฮียไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย
นิดเดียวเองโอ้
โอ้อะไรวะ เฮ้ยกู เอ็ม วี พี เว้ยอะไรดิพวกมึงตั้งใจเล่นดิ
อันนี้เหี้ย
ให้ให้ตัวกากา เอ็ม วีพี
ทำไม ฝั่งเราหายไปคนนึงวะ
แม่ เหี้ย
ให้ให้ตัวดูตัวแบบว่าไม่จริงจัง เอ็ม วี พี
เป็นไงครับแทงอันดับหนึ่งแทงอันดับหนึ่ง
ไม่เอาจริงๆผมหาโมลี่ไม่เจอเว้ยเพราะผมช่วยช่วยมันครั้งหนึ่งแล้วก็หาไม่เจอแล้วหลังจากนั้น คือตายมั่ว มันน่าจะตึงอ่ะ
ไอ้บอยเข้ามาแล้วเนี่ย เหมือนมูลไลท์ไปเนี่ยมันบั๊กเหมือนมูลไลท์เปล่ามูลไลท์แม่งก็เวลาลงบอลอะไปเกิดฝั่งตรงข้าม
อะไรอ่ะ เออ เออตี มาเดี๋ยวกูดิดฮิวกูดิดฮิวกูดิดฮิวมึงมึงต้องล้วงฮิวเว้ยมันฮิวมันตึงเหมือนกันถ้าไม่มีใครดิดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดน
ใช่ใช่ใช่มึงมึงมึงอ่ะ skill skill หอกมึงงั้นมันดิดฮิวเว้ย
กูโดนระยำอยู่เออเอาดิเอาดิ
skill ทวนอ่ะมึงมึงหาฮิวแล้วแล้วแล้วยัดฮิวอ่ะ
เออ
เนี่ยมันจะมีฮิวตัวหนึ่งของมันอ่ะเห็นไหม
เออเออ
มึงมึงเห็นฮิวมันไหมมึงต้องพยายามดิดมันเว้ย
อ๋อไม่เหี้ยมันสุ่มเกิดนี่หว่า ใช่มันสุ่มเกิด
ใช่
เดี๋ยวผมดันไว้ให้ผม
ไม่สุดเลย
ใช่
ดันไว้ให้
กูดิฮิวให้ฮิวมันจะฮิวมันโดนละฮิวมันโดนละ อ่ะโอ้โหเฮีย
เอาดิเอาดิควงกูควงแล้วกูควงแล้วเอาเอาเอา
เออ ต้องดิฮิวต้องดิฮิวเว้ย นี่แหละคนเว้ยกูบอกแล้วนี่แหละคน
ไอ้สัตว์เออเนี่ยแหละดีแล้วทีมอย่างเงี้ยสนุกอย่างเงี้ยสนุก
นี่แหละคน เออ
ไอ้สัตว์มีบอสเกิดกันดาว
เจอ
บอสช่างมันเว้ยมึงตีคนก่อนนี่
เอาดิ เออ
ตีคนดิตีบอสลำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงเห็นมึงเห็นพินไหมเนี่ยเนี่ยไอพินนี่มันมันฟอสนะถ้าถ้าถ้าบอทมันจะไม่ฟอสเว้ย
เออ
เนี่ยฮิวเลือดเลือดเต็มเว้ย
เออ
อืม อืม อืม
เอาดิเอาดิ
อืม ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวดิดิฮิวดิฮิวมันมีฮิวสองตัวคอยฮิวอยู่เนี่ย ฮิวสองตัวฮิวสองตัวดิฮิวอยู่ฮิวสาม ฮิวสามมีจูหลิงคุมอยู่ ฮิวสามมีจูหลิงคุมอยู่ ระวังดูดูดูรอบๆเว้ย
ไอ้เหี้ยทำไม ฝั่งเรามันหายไปไหนกันหมดวะ
ออกไปแล้วมั้ง
มันหนีเว้ยมันหนีมันหนีมันกลัวมันกลัว
ออก
มันกลัว
เอามาตรง
เรา
เว้ย
กลาง
เราจะกลัวทำไม
ฝั่งเรามันกลัวเว้ยเห็นไหมมันกลัวมันเด็กเด็กน้อย
นั่น กลัวไอ้เหี้ยอะไรวะลุยเอ้ย
มันกลัว
กลัวเหี้ยอะไรมันก็ได้แต้มเหมือนกัน
เออมันกลัวเว้ยมันกลัวแพ้ไง
เอากูกูล้วงตูดไปแล้วกูล้วงตูดไปแล้วเอาเอา
กูเห็นฮิวมันอยู่เนี่ย
เอา
อืม
นี่ฮิวนี่กูยืนหลังด้านหลังด้านหลัง
กูดิฮิวอยู่กำลังออกมาจะออกมาได้ไหมแตกไอ้เหี้ย
เออ
เข้าไปปุ๊บแตกเลยเว้ย คือเข้าไปปุ๊บนี้แตกเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยฮิวเลือดเต็มอย่างเดียวเลยเอาดิเอาดิเอาดิเออเอา
ใช่ ไปไปเดี๋ยวกู
ลุ
ดิเออ
กระโดดไปให้
มกูอยู่
เอาดิเอา
มันลุมกูอยู่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เป็นสิบ
กูฮิว
ดิวะเอา
เลย
ดิฮิวแล้วดิฮิวแล้วดิฮิวแล้ว
ดิวะ
หิวให้อยู่หิวให้อยู่
ดิฮิวแล้ว
หิวอยู่
เอาดิวะเอาดิวะ
เอือ
ดิฮิวให้ดิฮิวให้ ดิฮิวให้ฮิวมันตายฮิวมันตายฮิวมันตาย
กูโดดแล้วเอาดิเอาดิกูโดดแล้วเอาเอา
เหลือจูหลิงมัน
เออ
ไม่ที่ฮิวมันตายคนหนึ่งกูกำลังเล็งฮิวให้อยู่เพราะว่าพวกมันมีฮิวเว้ยถึงมันโหดอ่ะ มันมีฮิวเดี๋ยวดิฮิวให้
ไอ้ฝั่งเราแต้มสีแดงและสีฟ้าวะ
สีแดงสีแดง
น่าจะสีแดง ตีไปก่อนดิฮิวให้มันมันมันมีฮิวอยู่สอง
ตีก่อนแพ้
สู้ได้สู้ได้เหี้ยสู้ได้
ตัว เออ
แพ้ชนะช่างแม่งแพ้
เอาดิ
ใช่ยัดยัดไปยัดไป
ชนะช่างแม่ง
เออ
ไอ้เหี้ยมันมัน
ขอแค่สนุกก็พอ
มันมาตบถึงฐานเลยเนี่ย โอ้โหครึ่งหลอดมันตีแรงนะด้วยถ้าหนึ่งหนึ่งกับมันอ่ะมันตีแรงเว้ย สังเกตไหมมันตีแรงแรงเวอร์อ่ะถ้าหนึ่งหนึ่งกับมันนะ อืมตีฮิวไป
ฝั่งเราตอนแรกแรกแรกสู้ได้เว้ยหลังๆทำไมมันเหมือนแบบวงแตกวะ
ตีไป เรากลัวไงเฮ้ยทำไมเหมือนมันปิงวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไปคนนึงนี่
ใช่ใช่มันมันกลัวมันกลัว มันกดออกแล้วมันกลัว
อะไรวะกลัวไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยเหี้ยอะไรสัตว์คนจีนหรือเปล่าเนี่ย
เออ
คนจีนนี่แหละมันกลัว เนี่ยผมดิทิวให้เนี่ยผมตบฮิวให้
บอกแล้วมีแต่คนกลัว
ใช่เออเนี่ยผมตบให้แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัว
อ่ะ
เนี่ยตบให้แล้วไม่ต้องกลัวเนี่ยเดี๋ยวดิทิวให้เนี่ย อืม ไอเนี่ยพินมันตีโคตรแรงเลย
เอา
ดูดิตีผมแป๊บเดียวตายแบบหายไปแบบคืบเลยเนี่ย
มันยืนตีหลอยอยู่เลย
ใช่ใช่ตีโคตรแรงเลยเว้ย เนี่ยผมดิทิวมาให้ ฮิวมันก็โหมีพินมีพินมันมันคอยวิ่งฮิวรอบๆอยู่เว้ยมันคอยวิ่งฮิวรอบๆอยู่ ที่ฮิวให้ มันมันมีท่าอะไรไม่รู้ของมัน
อะไรน้องฮิวน้องฮิว
เห็นเห็นเห็นฮิวเห็นฮิวแล้วเห็นฮิวแล้วดีฮิวให้อยู่
น้องฮิวเหรอ
เนี่ย ตุย ดันแม่งต่อ
อืมที่เดียวมันหนีฮิวมันไม่ฮิวมันบิงไม่รู้ไปไหนละ
แพ้ชนะช่างมันตอนเนี้ยแต่ว่าขอสนุกไว้ก่อน
หาไม่เจอ ใช่ ยัดเลยยัดเลย
เออเออ
ยัดเลยยัดเลยโห
มาแต้มกลัวเลย
เออ
ใช่ยัดเลยไม่ต้องกลัวแพ้ แพ้อยู่แล้วจะกลัวแพ้เพื่อ <laughs> ยัดเลย
เออ เออสวยสวยอย่างนี้มารีสวยมากเออ
เออ ตบไปตบไปดิเดี๋ยวดูฮิวให้
เออ เฮ้ยแต้มอะไรแต้มอะไรได้แต้มอะไรสามร้อยสองร้อย
แต้มไหลเว้ยแต้มไหลเว้ยแต้มไหลแต้มมันอะไรไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ใช่แต้มมึง
ไม่เมื่อกี้เราตามอยู่ห้าร้อย
เดี๋ยวนี้กูเห็นฮิวว่าแพ้ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
เวลาหมดก่อน
เวลาหมด
เราเราห่างเท่าไหร่วะ เมื่อกี้
สี่ห้าห้าร้อยมั้ง
ห้าร้อยเลยเหรอ
ประมาณนั้น
สี่ร้อยไอ้สามร้อยเมื่อกี้เหลือสี่ร้อย
เป็นไงล่ะมึงเจอของจริง
ไอ้เหี้ยแต่แต่ แต่ผมยังได้ที่หนึ่งอยู่ ที่หนึ่ง
จีน แทง
ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งแทงอะแทงแบบแทง
แทงอันดับหนึ่ง
แทงอันดับหนึ่ง